กรรชัยสื่อถึงใคร ถ้าใจกากก็อย่าปากเก่ง ชาวเน็ตถูกใจกระทืบไลค์รัวๆ ไม่รู้ว่าโพสต์นี้ตั้งใจสื่อถึงใครหรือเปล่า แต่ทำเอาชาวเน็ตหลายคนร้องอุ๊ยกันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดพิธีกรชื่อดัง หนุ่มกรรชัยได้โพสต์ภาพอวดลุคหล่อเหลาในวัย ห้าสิบสาม ปี พร้อมระบุข้อความว่า ถ้าใจกากก็อย่าปากเก่ง เป็นแค่สัมภเวสี อย่าเสอะทำตัวเป็นเจ้าที่เจ้าทาง งานนี้บรรดาชาวเน็ตถูกอกถูกใจ กดไลค์คอมเมนต์รัวๆ อาทิอักษรย่ออีเจี๊ยบเลียบด่วน เพจหนึ่งไม่ขอเอ่ยนาม ปากเก่งพาดพิงเขาไปทั่ว เขาไม่ด่าคนนั้นหรอก เขาเพื่อนกัน เดือดดาลมากพ่อ คุณครูดุมากข่าววันนี้ พ่อคือพ่อ ตัวพ่อแบบตึงๆสับๆ ส่วนคนนั้นก็สามสัมภเวสี ใช้อดีตเพื่อนรัก สามแสนไหมคะครู แล้วพี่หนุ่มจะแรงเพื่อ